ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้พบกับผม อีกเช่นเคยนะครับ กับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับคลิปเมื่อวานนะครับ ที่ไลฟ์ไปนะครับก็ แต่ละท่านจะได้ไม้ที่ราคาแบบ ต่ำกว่าทุนนะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมนะครับ ก็ที่เห็นตอนหน้านี้ก็ยังเหลือเป็นบางต้นนะครับ ก็ จริงๆแล้วคลิปที่แล้วผมปล่อยต่ำกว่าท้องตลาดนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาล่ำลากันหน่อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดส่ง เกสรพรหมลินนะครับนะฮะ ให้ไปเจอเจ้าของที่แท้จริงนะครับคุณภาษีนะครับเนาะ ราคา490นะครับ ราคาพ่อค้าน้ำตาไหลอ่ะก็จะมี ศิลาแผงนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับไซส์กระถาง8นะครับผม ครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมนะครับ เป็นราคาที่ต่ำกว่าทุนนะครับน้องอยู่ในกระถาง8แล้วครับ นะครับศิลาแผง ในกลุ่มแรก็จะ ราคา มีถึง 1,900 นะครับผมนะฮะ หน้าแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือ เรื่องจริงครับผม ครับ ฟอร์มกระถาง8ด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับเผื่อเจอนะครับผมมาตั้งแต่กระถาง4นะครับ ดาราแบบอันนี้ออกหน้าม่วงนะครับผมดาราศิลาแผงศิลานะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับผม ครับ ก็จะให้ในราคาเนี่ยขึ้นกระถาง8ไปแล้วก็จะให้ราคาอยู่ที่ กระถาง4แล้วกันนะครับผมอันนี้จริงเท็จยังไงก็ลองส่องดูนะครับผมนะครับ ตัวนี้ออกหน้าเริ่มม่วงแล้วนะครับผมนะครับ อายุเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถึงไม่ม่วงก็ นะ กระถาง8ของผมแบ่งให้950นะครับผม ครับ ต้านไม่ไหวก็ต้องไปครับผมนะครับ กระถาง8นะครับผม ศิลาแผงนะครับผมศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับ ฉ่ำนะครับ คือหน้านี้แบบ อย่างเทพเลยนะครับ950นะครับผมนะครับ สองกระถางนี้นะครับที่ยังอยู่นะครับ ส่วนออปติมัสนี้ ไม่เป็นไรครับ ทนได้ครับผมหน้าแบบนี้นะครับออปติมัสส่วนใหญ่จะเป็น น้ำตาลนะครับผมน้ำตาล แต่ คือแดงเลยเนี่ยด่างแดงเขียวอย่างเงี้ย ในท้องตลาด จำนวนยังมีน้อยจริงๆนะครับผม นะฮะ นี่ก็ยังอยู่นะครับผมยังอยู่ยังหาเจ้าของอยู่นะครับไตรภาคีก็อยู่ที่850นะครับมาราคากระถาง4ไปเลย กระถาง6แล้วนะ นี่ก็ยังอยู่ครับยังอยู่นะครับบางคนอาจจะมองว่าสวยนะครับ แล้วก็อยากได้นะครับผมแต่ราคาก็ ไม่มั่นใจว่าจะเอาได้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวลงให้อีกนะครับวันนี้ลงให้อีกนะครับคือ ผมต้องการไปต่อว่างั้นนะฮะพ่อค้าตัวเล็กๆต้องการไปต่อ คือไม่ได้กำไรก็ขาดขาดขาดลงเรื่อยๆก็ขาดครับผม จนกว่าลูกค้าที่ชื่นชอบจริงๆจะทนไม่ไหวก็รับน้องไปนะครับ <laughs> ราคาแบบปุยปุยยำนะเจ้าจันเพนนะครับผม คือกระถาง4ก็บางท่านก็ขายอยู่ 3,500 นะครับผมนะครับ2ใบนะฮะ ของผม ขึ้นฟอร์ม8แล้วเนาะ ก็ งวดที่แล้ว 3,500 ไม่ไปลงให้อีกครับผมจนกว่าจะเจอนะครับผมเพราะว่าผมต้องใช้ตังค์ไปต่อนะครับ กระถาง8นะครับผม อ่ะคลิปนี้เอาไป นะครับเอาไปนะฮะ ดูที่ว่าท่านใดจะคว้าได้ก่อนกันนะครับผมกระถาง8นะครับเจ้าจันเพนนะครับ 3,200 บาทนะครับ ครับขาดเป็นพันก็ขาดครับผมไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ได้น้อยใจครับผมหน่อยนิดๆนะ โอ้ยนะ น่ารักน่าชังจริงไม้พันดุกระถางนี้นะครับปกติ Sunset Sky เนาะจะไม่ค่อยดุขนาดนี้เนาะครับมันเป็นหน้าใหม่ๆครับไปแล้วครับผมไปแล้วนะ นี่ก็อย่างที่บอกนะครับผมนะครับ ครับมา9มา850นะครับผมขายเป็น650ไปครับผม ที่อยู่อะไรครับผมนะฮะ อะไรเทวาภิรักษ์นะครับผมไปเลยนะครับ แล้วไม่ต้องไม่แพ้กันนะต้นนี้อาจจะถูก คลิปที่แล้วอาจจะแบบมีคนแย่งกันเอฟนะครับผม นะฮะแต่ทีเด็ดนะครับเห็นว่าเล็กกว่านิดนึงนะเล็กกว่านิดนึงแต่ทีเด็ดนะต้นนี้นะโคตรเจ๋ง ไปทั้งคู่ครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นการล่ำลาแล้วกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เอาน้องไปเลี้ยงนะครับผมนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับผมอ่ะยังเหลือนะครับผมนะครับ เนี่ยผมมา450นะครับผมเลี้ยงตั้งแต่2ใบเล็กๆจน4ใบ3ใบ1หลอดแล้ว เป็นศิลา หุ้มทองแผงนะครับ ผมให้นะครับผม ให้เอาไปต่อนะครับผมเลี้ยงตั้งแต่2ใบยัน ก็เข้า4ใบแล้วหน้าเก่งขึ้นเก่งขึ้นแดดน้อยแล้วที่บ้านผม นะเอาไปต่อกันนะครับ450บาท เขาเล่นในกลุ่มกันเล่นโคตรแรงเลยราคาแตะพันตลอดนะครับนะฮะกระถาง6กระถาง 5.5 นี่ก็ว่าเนื้อทองคำเลยนะครับผมศิลาหุ้มทอง ต้นนี้ก็ทีเด็ดนะครับผมนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ผ่าจากสุวรรณพรรณรายแต่ผมไม่ชอบขายไม้มีชื่อ ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับผม ผมขายเป็นศิลาหุ้มทองแผงนี่แหละครับนะครับผมสบายใจนะครับผมเพราะว่าจะ สลักดักทางกันไม่ถูกกันหน้าไม้เก่งๆนะครับผมอันนี้ก็เรียนตามความรู้สึกนะฮะพ่อค้าขายนะฮะ ครับ450นะครับผมใจสั่นเลยนะครับปล่อยกระถางนี้นะครับสวยมากนะฮะ ศิลา หุ้มทองแผงเอ้า เอามาตั้งแต่2ใบเนาะ150นะครับกาคาบพริกนะครับผม ก็ให้ครับผม200เอ้ย150นะครับผมให้นะฮะ เอาละตังแม่กันนะเนาะครับผมอันนี้แค่มา ผมไม่ค่อยมีคนดูครับผมคุณลูกค้านะฮะคนดูน้อยมากครับลูกค้าผู้ติดตามนะครับผมนะ ก็เดี๋ยว ยังไงก็ ช่วยผมหน่อยนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับหรือว่ากดไลค์ กดแชร์ว่างั้นนะฮะผมก็พูดไม่เก่งนะครับ ครับอันนี้เป็น ดารานพรัตน์แผงนะครับเป็นตัวหน้าเข้มจาก150นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปอีกทีนะครับผม เอาแค่120 บาทกระถาง 5.5 นะครับผมนะครับ ต่อมานะครับผมน้องอยู่ในกระถาง4นะครับผมนะครับ เป็นเศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับ ขอ50 บาทนะครับผมนะครับ แบ่งนะครับผมนะครับราคาแบ่งปันนะครับพ่อค้าท่านอื่น ก็ผมต้องขออภัยนะครับผม ขอแบ่งปันที่50 บาทนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับจำนวนออกก็อยากแบ่งครับผมนะครับ ดูหน้าเอานะครับผมนะครับเศรษฐีปีชวดกระถาง4นะครับผม50 บาทนะครับ อันนี้ก็แม่เขาด่างดีมากนะครับผมนี่กระด่างเกินนะครับผมนะครับ เศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมเป็นชิ้นผ่านะครับผมนะครับกระถางนี้ก็ ใบแรกก็เปิดแบบดุดันเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้ผมแบ่งให้นะครับผมจากราคา150 บาทนะครับผมอยากให้เจอเจ้าของนะครับผมถ้าคิดว่าดูแล้วอยากเลี้ยงนะครับผมแบ่งให้อยู่ที่80 บาทนะครับผมนะครับ ดูหลอดใหม่ครับผมนะครับหลอดใหม่นะครับผม คือแม่เขา ก็ หลายตังค์อยู่ครับผมนะครับแบ่งได้เท่านี้ก็เอาครับผม80 บาทนะครับผมนะครับ นะฮะ เป็นไม้เมล็ดปีศาจนะครับผมแดงนะฮะแต่ออกดำเข้มนะครับผมนะฮะไม่ต้องตกใจครับผม นะฮะ ครับเดี๋ยวมา ต่ออีกนิดนึงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผม ไม้เมล็ดนะครับผมหน้าไม้เปิดเหลืองทองนะครับผมที่แรกเปิดน้อยนะฮะใบนี้หลุดนะครับแต่น้องยังต้องการโอกาสนะครับผมอันนี้แบบเหลืองเหลืองเต็มดุมเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมนะครับนี่ก็เป็นลูกปีศาจแดงเหมือนกันกับเกาะเกร็ดนะครับผมหลายท่านก็ได้ไปแล้วนะครับผมแต่ก็ได้ราคา200กว่าบาทบ้าง150บ้างนะครับผมกระถางนี้น้องเพิ่งเปิดนะครับผมนะครับขอ80 บาทแล้วกันนะครับผมท่านใดที่เคยเอฟหน้าไม้ตัวนี้นะครับผมเกาะเกร็ดกับ ปีศาจแดงนะครับผมปีศาจแดงก็มี2หน้านะครับผมมีหน้าแผงนะครับตรงข้อใจนะครับนะฮะไม้เมล็ดนะครับสามารถที่จะมาต่อยอดกันได้นะครับผมขอ80 บาทนะครับผมหน้าไม้เขาเปิดมาแล้วนะครับผมเหลืองทองนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับกระถางนี้ผมขออยู่ที่เป็นหน่อด้วยนะครับนะฮะเป็นหน่อนะครับ ลูก รัดอะไรนะ ลูกรัศมีจันทร์แล้วนะครับผมนะฮะที่รับน้องมานะครับตั้งแต่รัศมีจันทร์ยังไม่ดังนะครับอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดแยกหน่อนะครับผมแบ่งอยู่ที่ ขอ80 บาทนะครับผมกระถาง 5.5 นะครับผมนะครับ ครับ อันนี้เป็น ทองศิลาหรือไงนะครับผมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดพลาดกราบขอประทานอภัยเขาก็คือศิลาแผงนี่แหละครับผมแผงด่างนะครับผมนะฮะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับแต่นี่เป็นหน่อนะครับผมนะครับเขาเล่นกันอยู่ หลายตังอยู่นะครับผมแบ่งให้นะครับผมนะครับ หน่อนี้นะครับเอาไป190 บาทนะครับฟังราคาดีๆนะครับบางครั้งบอกทำไมไม่เอา200ครับคือ200ผมรู้สึกว่า ผม จะไม่เจอเจ้าของนะครับผมก็เลยให้หน่อนี้นะครับผมศิลาหุ้มทองแผงนะครับ190 บาทนะครับผม ค่าพูดตรงนะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวแบ่งเนี่ยฮะ สองต้นนี้นะครับผมเป็นไม้ใหม่ของที่สวนแล้วผมผ่านะครับผม เป็นลูกของหนุมานนะครับผม นะครับหนุมานนะครับผม เป็นไม้ตัวเก่าเนาะครับผมเป็นลูกของหนุมานนะครับผม ก็ผสมกับ ศิลานักปราชญ์นะฮะ แล้วก็ มีครับผมมีศิลาหุ้มทองก็มีนะครับผมนะครับสมัยหนาวที่แล้วนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ ผมก็เอาแม่เขามาผ่านะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมขออยู่ที่ ขอราคาหน่อยนิดหน่อยนะครับผมขอ80 บาทนะครับผมนะครับดูหน้าไม้เอานะครับผมนะครับแล้วติดไปทางศิลาเขาเรียกว่าศิลานักปราชญ์นะครับเพราะผมผสมเกสรกับศิลานักปราชญ์ที่ว่าด่างนะครับผมนะครับ ก็จะออกมาถือว่าเป็นลูกหนุมานนะครับผมนะครับเป็นพ่อหรือแม่อุ้มฝากกับผมไม่แน่ใจนะครับผมเรียกไม่ถูกนะครับแต่ก็ผมก็ชอบไม้เมล็ดแล้วก็ชอบผสมนะครับ แล้วก็ทำจำนวนออกมานะฮะก็ได้80 บาทนะครับผมเป็นมีดแรกของผมนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เห็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมเก่งนะครับผมนะครับ ขอจาก100นึงขอ80 บาทนะครับคลิปนี้นะครับอยากให้เจอเจ้าของนะฮะคือถ้าเราทำแล้วเราก็อยากแบ่งปันนะครับผมนะฮะ คืออยากได้ตังค์นะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาต่อเล็กๆน้อยๆนะครับผม นะฮะ ครับใบเดียวนะครับผมนะครับใบเดียวคุณลูกค้าครับ ใบเดียวนี่เป็นซับลุงโลดครับผมใบเดียว หรือว่า จะรอใบอีกใบใหม่ก็ได้เดี๋ยวค่อยเอฟนะครับผมเล็งๆไว้นะครับผมนะครับแต่คลิปนี้นะครับใบเดียวนะครับซับลุงโลดผมปล่อยอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทใบเดียวนะครับผมนะครับ40 บาทแต่ถ้า2ใบอาจจะ50 บาทเนาะนะครับเดี๋ยวรอหน่อยก็ได้นะครับรอดูไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์เรื่อยๆนะครับถ้าเขายังอยู่นะครับ ครับ40 บาทนะครับซับลุงโลดนะครับผมเป็นชิ้นผ่านะครับผมนะครับ อันนี้เล็กหน่อยนะครับ เล็กหน่อยนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับ ขอ40 บาทนะครับผมเศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับเล็กลงหน่อยแต่แข็งแรงครับผมนะครับปลูกไว้ ร่วม2 อาทิตย์แล้วครับผมนะครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้างนะครับผม ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เห็นว่าโอ้ยทำไมขายไม้สีจะเล็กเนาะ ครับเล็ก เล็กๆอ่ะแพ็คง่ายแล้วก็รัดกุมด้วยครับผม แล้วถึงจุดหมายปลายทางนี่เนี่ยแทบไม่กระดิกเลยนะครับผม คือไม่มีแบบผมเคยแพ็คไม้เล็กแล้วก็ลูกค้า จะรู้เลยว่าแข็งแรงครับผมนะครับอันนี้เป็นเพชรจอมทองนะครับผม นะครับเพชรจอมทองอันนี้มีแบ่ง2ต้นครับผมนะครับ ต้นนี้ชมพูออกน้อยนะครับผมขอ30 บาทนะครับผมนะครับเพชรจอมทองนะแต่มีดเดียวกันครับผมเหลือ2ต้นนะในสวนนะครับเพชรจอมทองนะครับผมขอ30 บาทนะครับผมราคากำลังแบบ น่าควักกระเป๋าตังค์ซื้อนะอันนี้จัดหน่อยเนาะอันนี้จัดหน่อยแล้วก็ใหญ่กว่าหน่อยนะครับขอ35 บาทนะครับผมเพชรจอมทองนะครับผมหรือเอาทั้งคู่ก็ได้ครับผมยกคู่นะครับสำหรับท่านที่ไวนะครับเอาไป60 บาทนะครับคู่นี้นะครับเดี๋ยวแพ็คให้นะครับผมซีลแบบให้อย่างดีนะครับต่อมาก็เป็นไม้ที่ผ่านะครับซื้อมาแม่มาก็แพงอยู่นะครับผม นี่คือเจ้าขุนนะครับผมนะฮะ เจ้าขุนนะครับ2ใบแข็งนะครับ แข็งแรงนะครับผมนะครับเจ้าขุนกับ บัวกันหาจะคล้ายๆกันครับแต่เจ้าขุนจะแบบ สุดๆกว่าครับผมนะฮะความคลาสสิกนะครับผมนะครับใครเลี้ยงไม้แล เป็นไม้ที่แพงสมัยก่อนนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ ขอ40 บาทนะครับผมนะครับ2ใบ คือผมคัดหน้าที่สวยๆให้เลยนะครับ40 บาทนะครับผมนะครับนะฮะ40 บาทนะครับ ต่อมาก็ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูว่า เอ๊ะเจ้าขุนทำไมที่ เอาเขาเรียกว่าเอาบัวกันหามาขายหรือเปล่าอันนี้บัวกันหานะครับผมบัวกันหา ส่วนใหญ่เขาจะมาใกล้เคียงกันนะบัวกันหาแล้วก็มณีมรกตอันนี้เป็นบัวกันหาสมัยก่อนซื้อถึง 12,000 เลยนะครับผมบัวกันหาออกมาใหม่นะครับผมบัวกันหากระถางนี้ขออยู่ที่ไซส์โตแล้วนะขอ40 บาทนะครับผมขอ40 บาทนะไซส์โตกว่าเจ้าขุน นะครับแต่เจ้าขุนจะราคาขี่นิดนึงเพราะว่าออกมาทีหลังนะครับผมนะฮะ บัวกันหานะครับ ต่อมาก็เป็น พรพุทธะเอาไหมครับไม้เหลืองนะครับผมนะครับพรพุทธะนะกระถาง4นะครับผมนะครับกระถาง4ให้ดูนะครับ นะครับให้ดูนะครับขอ30 บาทนะครับผมพรพุทธะต้นนี้ไม่ตายครับผมไม่ถ้าเกิดว่าตายสูญหายอัษฎาวุฒิจะ ขอเลขที่บัญชีนะครับผมแล้วก็คืนตังค์ให้นะครับผมถ้ามีความเสียหายตายนะครับผมลากกระจุยกระจายนะครับผมนะครับพรพุทธะนะครับผมนะครับ30 บาทนะครับเป็นราคาที่ กำลังเลี้ยงนะครับผมนะครับนะฮะ ครับต่อมาก็อ่ะผ่านจากศิลาหุ้มทองนะครับอันนี้อาจจะแผงหน่อยนะครับแผงจริงๆนะครับผมดูนะครับ ศิลาหุ้มทองนะฮะดูพื้นนะฮะพื้นเป็นพื้นเขียว นะครับแล้วต่อมาก็เปิดหน้าแบบนี้นะครับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะผ่าแผงนะครับผมกระถางนี้ขออยู่ที่60 บาทนะครับผมศิลาหุ้มทองตอนนี้ศิลาหุ้มทอง แรงที่สุดในโลกนะครับผมถ้าเป็นตัวแผงนะครับ แต่ต้องหน้าแบบเทนหน่อยๆเนาะครับผมอันนี้คลิปที่แล้วที่ไม่ไปเพราะอะไรผมบอกผิดครับผมเป็นทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผมนะครับเป็นไม้ที่สวนไม่ใช่ทศกัณฐ์หน้าทองผมไปพูดว่าทศกัณฐ์หน้าทอง นะฮะก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับต้นนี้คือเป็นไม้เมล็ดทศกัณฐ์นะครับผมกับศิลาหุ้มทองนะครับนะฮะเพราะว่าศิลาหุ้มทองเป็นไม้ด่างนะครับอันนั้น ทศกัณฐ์เป็นไม้กัดสีผสมผสานกันออกมานะครับผมแต่ถ้าเกิดทศกัณฐ์ลุยสวน เขินนะครับนะฮะเจอเขา ครับกระถางนี้นะครับจำนวนมีน้อยจัดนะในสวนนะครับขอแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาอันนี้เป็นเขาเรียกว่า บุรุษสวรรค์เนาะหรือไม่ใช่ อะไรเกี่ยวกับบุรุษเนี่ยครับผมนะฮะ ครับขอ30 บาทนะครับผมนะครับ โอ้โหเนาะ ผมก็ผ่านะซื้อแม่มาอย่างแพงนะครับผมนะครับดารานพรัตน์ ดูดิฮะด่าง แต่ละอันนะฮะผมก็อยากแบ่งนะฮะ แต่เขาสีมันจะแรงเล็กอยู่เนาะ นะฮะดูดิฮะ เป็นแบบนะ พื้นก็เป็นนกอินทรีแดงเลยนะครับผมนี่ดารานพรัตน์ที่บ้านนะครับผมผ่าออกมานะครับนะ ไม่ใช่ใบหวยนะลูกค้าเดี๋ยวเราคุยกันนะครับผมนี่ฮะดูผมผ่านะครับ ดารานพรัตน์เดี๋ยวรอเนี่ยใบสองมาแล้วนะครับผมอู้นะ ปลายเขียวเลยเนาะตัวนี้เป็นตัวป้ายเขียวว่างั้นนะครับ ถ้าเอาตอนนี้ก็นะครับ เป็นดาราผีเสื้อไปเลยเนาะครับผมนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับกับ สัก40 บาทนะครับผมเอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับว่าเขาจะไปขนาดไหนเนาะ40 บาทคงไม่แพงเกินไปนะครับผมนะครับ เดี๋ยวให้อีกต้นนึง อ่ะต้นนี้เก่งหน่อยนะครับผม นะฮะให้2ต้นนะครับผมนะฮะเอาใจลูกค้าหน่อย อันนี้เป็นแบบ เนาะ ปกติดาราแผงป้ายเขียวกันก็จะป้ายยากเนาะ แต่มีดผมมันแบบ เป็นสนิมนะฮะมันก็เลยผ่าออกมาได้ประมาณนี้ ขอ40 บาทนะแบ่งให้2ต้นนะครับแบ่งให้2ต้นนะครับเพราะมี2ใบแล้วนะครับ โหตัวนี้ก็สวยนะแต่หลอดใหม่ยังไม่มานะครับผมโอ้โหเป็นนกเลยนะนกอินทรีแดงเลยนะครับผมนะครับ ครับ กระถางนี้นะครับผม เป็นไม้เมล็ดแบบเอาไปลุ้นหน้านะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ขายนะครับถ้าไม่ไปนะครับกระถางนี้นะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมชิ้นผ่าละ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับ ใครอยากเอาไปสืบสกุลนะฮะของที่สวนนะครับไม้หน้าแบบนี้นะครับผม มีครบทุกหน้านะครับในกลุ่มแลนะเล่นกันแพงนะครับผมนะครับ นะฮะขออยู่ที่นะครับ ไม่ว่ากันนะครับมันทำยากอยู่นะครับผมนะฮะ ขอ450นะครับผมนะครับกระถางนี้นะใบกลมบล็อกเลยนะครับผม นะฮะใบกลมบล็อกเลยนะครับนะฮะ ก็ทำยากเราก็อันนั้นหน่อยนะฮะ ครับฝนมาอีกแล้วครับแม่บ้านบอกนะครับผม ครับเดี๋ยวแบ่งใบหอกสักนิดนะฮะ ที่เตรียมไว้นะครับผม19 นาทีแล้ว ครับเดี๋ยว <coughs> กระถางนี้นะครับผมกระถางนี้นะครับเป็นกระบี่ ในพันนะครับผมนะครับกระบี่ในพันนะครับผมนะครับแบ่งให้40 บาทนะครับผมนะครับ กระบี่ในพันนะครับแบ่งให้40 บาทโอ้ดินก็หนักเนาะ แต่เราขายไม้เราเอาแบบ โคตรเท่ไปเลยนะครับใส่กระถาง 5.5 ให้เลยนะครับ40 บาทนะครับผมนะครับกระถางนี้เขามี2ต้นนะครับผมนะครับแบ่ง50 บาทนะครับผมกระบี่ในพันนะครับผมนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ ครับผมอีกต้นนึงนะครับ40 บาทนะครับผม แม่บ้านเดินมานึกว่าจะช้อนหน้าราคาต่ำจัง อ่ะ เป็นต้นที่2ของสวนนะลูกค้านะครับ เกาะเพชรเจ็ดสีนะครับผมเกาะเพชรเจ็ดสีนะครับผมนะครับ เกาะเพชรเจ็ดสีนะครับผมนะครับ ไม่ใช่มณีเจ็ดแสงนะครับผมอันนี้ของผมเป็นเกาะเพชรเจ็ดสีนะครับผมนะครับผมมีจำนวนอยู่ฮะแต่คราวนี้กำลังติดต่อทางสมาคมอยู่นะครับผมกำลังจะจดชื่อนะครับผมนะครับเกาะเพชรเจ็ดสีนะครับผม ครับ อาจจะดูแบบเหมือนละครนะมากเกินไปนะแต่บางต้นผมก็จะตั้งชื่อเป็น สี่ยอดกุมารเหมือนกันนะครับผมนะครับ แล้วต่อมาก็สิงหะไตรภพนะครับผมไม่รู้ว่าคนรุ่นใหม่จะรู้หรือเปล่านะครับ นะครับเกาะเพชรเจ็ดสีนะครับผมจำนวนผมมีอยู่หลายเป็น10 กว่าต้นนะฮะแต่คราวนี้กำลังทำเรื่องที่จะนะกับสมาคมอยู่นะครับผมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจดก่อนก็เอาไปนะครับผมนะครับเกาะเพชรเจ็ดสีนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับผมครับถ้าเกิดใหญ่แล้วนะต้นนี้นะ ถ้าต้นนี้ใหญ่แล้วคุณลูกค้าเอาไปผ่านะอย่าไปตกใจนะครับเพราะว่าเขามีนักแข้งนะครับผม <coughs> อ่ะเป็นไม้บีดนะครับผมไม้บีดนะครับไม่รู้เข้าใจหรือเปล่านะครับผมเป็นคนชอบไม้เมล็ดเป็นการผสมผสานนะครับผมกับราชาวดีนะครับผมนะฮะตระกูลนี้นะครับผมนะครับเป็นไม้ใบไทยใบป้อมนะครับไม้บีดนะครับขอ100 บาทนะครับผมหลากหลายสีอยู่ครับผมนะครับ นะฮะ ครับอันนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับผมไม้ใบกลมนะครับผมไม้ตัวนี้หัวใหญ่แล้วนะครับผม ผมเอาเลี้ยงนอกตู้แล้วก็ซุดแล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็เดี๋ยวก็แบ่งนะครับ ปุกกี้นะครับผมปุกกี้กระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับหัวใหญ่ครับผม เอาไปลื้อดูได้นะครับแล้วก็ขึ้นกระถาง8ไปเลยนะครับผมนะครับ80 บาทนะครับผมไม้ด่างใบกลมนะครับต่อมาเป็นลูกของศิลานะครับผมนะครับ เป็นลูกของศิลาต้นนี้ไม่ใช่สาวนครชัยศรีหรือศิลานักปราชญ์นะครับผมเป็นลูกศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าผมมีแต่ไม้เมล็ดซะส่วนใหญ่นะครับผม นะฮะ มีชื่อก็เอาเข้ามาบ้างครับผมนะครับอันนี้ขายอยู่ที่100 บาทนะครับขึ้นกระถาง6ไปแล้วนะครับ จริงๆก็จะตั้งแม่อยากจะตั้งแม่แล้วก็ผ่าดูนะครับผมเพราะว่า นะฮะเขาก็เอาเรื่องอยู่ครับผมนะครับ100 บาทนะครับขึ้นกระถาง6ไปแล้ว นะครับต่อมาไม้กระถางนี้นะครับผมนะครับ เป็นไม้ไม่มีซื่อนะครับผมเป็นลูกของมณีล้อมเพชรนะครับผมนะฮะดูนะฮะ ด่างกระดูกแตกเลยนะครับผมนะครับ คือนี้ยังโตไม่เต็มวัยนะครับผมนะครับ นะฮะเอาไปเลี้ยงนอกตู้กันได้นะครับขออยู่ที่510 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ นะฮะโพไซดอนหน้าดำนะครับผมนะครับผสมกับเปาบุญจิ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผมไม้งานหัวนะครับผมต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับฝนมามืดตึ๊บเลยครับนะฮะกระถางนี้ขออยู่ที่80 บาทนะครับผมนะครับวันนี้ปล่อยรัวๆเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นไผ่นะครับผมไผ่ นะครับ ครับเป็นชื่อลอยนะครับผมไผ่นะครับไผ่ดำนะฮะดำบางจากนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับดูนะฮะไม้เมล็ด แอบมีสะโพกนิดๆนะไผ่ก็ได้นะครับแสดงว่าเริ่มแผงนะครับผมกระถางนี้นะครับปล่อยอยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับเป็นชิ้นผ่านะครับผมนะครับลูกของเสือดำนะครับผมปล่อยอยู่ที่70 บาทนะครับผมนะครับ ลูกเสือดำนะครับ ปล่อย70 บาทนะครับผมนะฮะ80 บาทมืดตึ๊บเลยครับผมฝนมานะครับ นะครับอันนี้ก็ลูกเสือดำติดแผงหน่อยนะครับผม70 บาทนะครับ นี่ก็70 บาทนะครับผมนะฮะใบหอกนะครับผมใบหอก70 บาทนะครับผมนะฮะลูกเสือดำนะครับผมนะครับ เป็นหลานเสือโดยอีกทีนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นเท้าทองอินนะครับผม เท้าทองอินกระถางนี้นะครับหน้าม่วงนะครับ ม่วงแท้ครับผมนะฮะกระถางนี้ขออยู่ที่180 บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นตัวหน้าเดิมเนาะเท้าทองอินนะครับผมผลมาจริงนะครับกระถางนี้นะครับขออยู่ที่100 บาทนะครับผมเท้าทองอินหลอดใหม่เหลืองทองเลยเนาะนะครับ นะฮะ ต่อมาก็เป็น มณีล้อมเพชรใบหอกนะครับผมมณีล้อมเพชรใบหอกนะครับ ปล่อยอยู่ที่100 บาทนะครับผมนะครับเป็นซิ้นผ่านะครับผมเป็นซิ้นผ่านะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับมณีมาล้อมเพชรนะครับผมเป็นซิ้นผ่านะครับผม100 บาทนะครับผม กระถางนี้ก็ มณีล้อมเพชรเหมือนกันนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดดูนะครับ ทรงหน่อเลยนะครับ100 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้เป็น เล็บนะครับเป็นเล็บมังกรนะครับผมเล็บมังกร กระถางนี้นะครับผมขอแบ่งอยู่ที่100 บาทเหมือนกันนะครับผมเป็นหน่อครับผมนี่ก็หน่อนะฮะเล็บมังกรนะครับ100 บาทนะครับผมนะครับ สงสัยจะไปแล้วครับนะฮะ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมวันนี้ขอสวัสดีนะครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ฝนมาพายุเข้าแน่เลยครับผมครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมยังไงก็กดติดตามช่องอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับวางระเขะระขะเลยนะครับนะ ก็เอาแบบ ธรรมชาตินะครับผมนะฮะ ครับวันนี้ขอสวัสดีนะครับผม